ครับวันนี้TP Home ของเราก็จะนำแบบบ้าน 2 ชั้น ในพื้นที่ใช้สอยขนาดเล็กนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกัน พื้นที่ใช้สอยงบประมาณในการก่อสร้าง หรือสไตล์ในการออกแบบนั้น มีแนวคิดอย่างไรฝากติดตามรับชมด้วยครับ ลักษณะการออกแบบภายนอกนั้นจะออกแบบมาในสไตล์คอนเทมโพรารีนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ที่คนนิยมกันในทั้งในอดีตและปัจจุบันก็ยังคงนิยมกันอยู่ เป็นสไตล์บ้านที่ไม่ว่านานแค่ไหน ตัวบ้านก็ยังดูทันสมัย ดูทันยุคทันสมัยเสมอครับ โดยที่บ้านหลังนี้นะครับจะประกอบไปด้วยฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ โดยที่ชั้นล่างนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่ส่วนรวม และชั้นบนจะเป็นในส่วนของพื้นที่พักผ่อน หรือว่าเป็นห้องนอนนั่นเองครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับจะสามารถจอดรถได้ 1 คันนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 155.8 ตารางเมตร และที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้ก็คือแปลนบ้านชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยที่จอดรถ แล้วก็โถงห้องนั่งเล่นที่สามารถทะลุไปถึงห้องทานข้าวได้ แล้วก็มีห้องครัว และมีห้องน้ำใต้บันไดนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของแปลนชั้น2นะครับ จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน แล้วก็มีห้องโถงทางเดินตรงกลางนะครับ โดยที่ห้องนอนข้างบนเนี่ยจะประกอบไปด้วย Master Bedroom แล้วก็ห้องนอนอีก 2 ห้องที่ใช้ห้องน้ำร่วมกัน โดยบ้านหลังนี้มีงบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 2.57 ล้านบาท และนี่ก็คือแบบบ้านที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดพื้นที่ใช้สอย ขนาดห้องต่างๆ หรืองบประมาณในการก่อสร้าง ก็สามารถทักเข้ามาถามได้ที่ Facebook Fanpage TP Home รับสร้างบ้านของเราได้ครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ